หอยเชอรี่ จากธรรมชาติล้วนๆนะคะ เต็มเลย ใกล้จะเป็นหอยออร์แกนิกแล้ว กินพืช ให้ทุกคนมาดูความสะอาดของหอยนะคะ ที่เราเลี้ยงในบ่อน้ำล้นของเรานะคะ
นั่นถอดรองเท้าอีกละ
สังเกตดูว่าหอยเปลือกหอยนะคะ
ไปใส่เดี๋ยวนี้ตรงโน้นนะเดี๋ยวไฟจะดูดนี่คนไม่ใส่รองเท้าหรอกไป
จะใสตั้งแต่ ตัวเล็กๆที่เรามาเลี้ยงเลยนะคะ
ไหนรองเท้าอยู่ไหนเมื่อกี้น่ะ
จนโตประมาณนี้
ไหนไปเอามา
คือเนื้อสะอาดมากนะคะ แล้วก็เปลือกใส เราได้ไปเก็บหอยตามทุ่งนามา แล้วเราจะให้ทุกคนเปรียบเทียบดูนะคะ ว่าหอยที่เราเก็บมาจากธรรมชาติกับหอยที่เราเลี้ยงบ่อน้ำล้นของในฟาร์มเรานะคะ ว่าอันไหนมันจะสะอาดแล้วก็น่ากินกว่ากันนะคะ ทุกคน เปรียบเทียบใกล้ๆนะคะ อันนี้จะเป็นหอยจากธรรมชาตินะคะ ที่เราไปเก็บมา ส่วนอันนี้เป็นหอยที่เราเลี้ยงในบ่อ เปลือกนะคะ เต็มไปด้วยฝุ่น อะไรก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่าเราเก็บมาจากธรรมชาติเราไม่รู้ว่าน้ำที่เขาโตมาจากธรรมชาตินะคะ มันไหลมาจากที่ไหนบ้างนะคะ แต่ของเราเปลือกใสนะคะ ไม่มีฝุ่นเกาะเลย ดูความแตกต่าง ระหว่างหอยเลี้ยงกับหอยธรรมชาตินะคะ สำหรับใครนะคะที่ คิดว่า จะกินหอยธรรมชาติที่เราไปหาเองก็ได้นะคะ ก็ก็กินได้ตามสบายนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากกินหอยที่สะอาดนะคะตัวใส เพราะว่าเราเลี้ยงบ่อน้ำวนอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถสั่งได้จากเรานะคะจาก